If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to
สวัสดีน้องชาวเกมเมอร์ครับอยู่กันมินเกมเมอร์แค่เกมมิ่งอีกแล้วนะครับคือเกมเอ่อเกมที่คุณรับชมเนี่ยคือเกมอืมได้ยินเสียงน่าจะรู้ว่า PointBlank นะฮะโอ้โห อ่ะโหมด sniper spy อ่าสไนสไนปิ้วนะสไนปิ้วอืมอืมอืมอันตรายจริงๆนะเอาผมใช้คือเออ double barrel เอ้ยไม่ใช่ Lee-Enfield เฮีย double barrel ลูกสองไม่ใช่เหรอ เฮ้ย Lee-Enfield นั่นก็เปลืองกันว่า เอ่อ Winchester เอ็ม เจ็ดสิบอืมไม่ได้อ่าน อะไรจะค่อยกลัว เออเอ้ยสัตว์เจ็บ โอ้โหมันเทพจังเบย พระพระเกียรไม่ใส่หรอก โอ้โหโอ้กับบานแยกไหม อืม อืมกับ ฮะเปิดเอ่อ Winchester เอ็ม เจ็ดสิบนี่มันอ่าอ่า ใส่ได้ทีละนัดครับไม่ใช่ใส่โอ้โหชิ สาร่าช่วยข้าด้วย เออ พัดลมมันได้ยินนะวะเปิดปืนหนึ่งก็พอละโอเคผมไม่ใช่หรอกร้อน อืม มาเลยมาอืมอืมอืมเมื่อกี้ไอ้ เอ้ยโอ้ชิดอ้อ ไอคิว นี่อย่าให้กูเป็น Barrett นะ Barrett แต่ปืนในตำนานเลยอ่ะ นะตอนนี้ Barrett รู้สึกว่าทีมงานเขาจะไม่ขายเลยนะครับ ไม่ขายแล้วเขาบอกเขาบอกไม่ขายไม่ขายเนี่ยปืนเท่ไปอ่ะไม่ขายไม่ขายเราไม่ขาย แล้วกูจะที่ไหนเลยอ้าเยี่ยมต้นกูอีกโดไปเลยอ่ะ เขาบอกไม่ขายนะไม่ขายเชียร์แท็กไม่รู้ขายน่าจะขายอยู่ อยากได้ถาวรมากกว่าไม่ถาวรมันปุ้งปุ้งปุ้ง อะอะไรอะไรพี่ พี่คิดว่าพี่เก่งมากเหรอ อะไร นี่ขาหัก หำหัก โอ้ อ้ามึงลุมกู อืมที่ที่สองก็ ใช้ได้อยู่นะอืมโดน มามาไม่อยากให้ไม่ก็ไม่บอกเหรอ ไม่ว้าวว้าว ว้าวโอ้ไปแล้วว้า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 ว ตัดมาทำไมวะทำไมตามมาทำไม อ๋อตามมาไปสอบพี่อ๋ออืม ไม่ตายไม่ยอมตายบ้านผู้บ้าน บ้านขายชุดเกาะอย่างเฮ้ยโอ้ยอย่าไปปะค่ะ มันแปลกทำไมผมสับไวๆก็เติมมาเนี่ย ด่าใครครับ ด่าใครฮะคำหยาบคำคำหยาบคำหยาบ อ่ะ ชอบมีดก็ไม่บอก เดี๋ยวเฉาจัดโอ้บาเลบาเลยองยองยองไปละ อ่ะต้อง reload ก่อนเดี๋ยวหนึ่งเงียบ ทายโลกโคคา หัวกระสุนยังไม่เห็นเลยแหลมทู่ อ่ะ เกิดอะไรขึ้นโอ้นึกว่าค้าง นึกว่าห้องหลุด เดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสียนี่ไม่ตายพ่อใส่ใคร อย่างวู้วู้วู้บอกฮะโอ้โหโอ้โหกระสุนหมดหนึ่งลงมาหนึ่งกระสุนหมดกระสุนหมด ที่หนึ่งก็ใช้ได้อยู่นะ ขาดกระสุนเนี่ย เฮ้ยทำไมกูว่าว้าวว้าวเฮ้ย อ้า Barrett Barrett เอ็ม แปดสอง เอ วัน นะ เอ วัน เหรอแต่ผมอยากจะทราบอยากจะรู้กัน Barrett ไอ้ไอ้กล้องข้างบนนะกล้องเขียวๆข้างบนนะทำอะไรได้ ทำอะไรได้ เออนั่นแหละเยี่ยม โอ้ ยิงเพื่อน ยิงเพื่อนกูกูยิงขามึง ยิงดักไม่เคยตายเลยยิงดักไม่เคยตายเลย สวัสดี เอ้ยไม่เล็งไม่เล็งไม่เล็งไปแล้วกูไม่ไม่อยู่แล้วไม่ใช่ไม่เล็งไม่อยู่แล้วกู เหมือนกัน นี่นี่ที่กูพูดด้วยเหรอ ได้ยินที่กูพูดด้วยเหรอ ได้ยินด้วยเหรอฮะ อ้าอีเหี้ยอยากเล่นมีดเหรอ อืมปืนเกรียนนะ ในสไนป์อือหือยิงนั่นแหละสามนัดตายไม่ใช่เหรอ โอ้ยฟาดว้าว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  โอ้โอ้ อ่า ไปนะโอ้ขา โห เป็นโอ้เป็นเอตียิงขา แต่ได้จบสามอ่ะไปหาที่ไปเล่นเอาก็ได้เนี่ยยศเท่าไหร่ฮะ โอ้กูสามเพชรนี่กูน้ำตาแทบกระเด็นนะอย่าเล่นได้เนี่ย แน่อันแน่มึงกินมึงพูดอะไร อะไรมึงกูยิง โอ้ยอีเหี้ยพีจวัน ขำ โอ้ยนานเนี่ยคลิปนี้นานแน่ยาวแน่เลยคลิปนี้อือหือ ยาวเหมือนเจ้าของ channel เลย พ่อมึงจิงโจ้เลยพ่อมึงจิงโจ้พ่อมัน fucking hit อ่า เออล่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 อ โอ้ย Barrett เยอะแท้ อ่ะ อืมไม่เล็งเหรอมึงไม่เล็งกูไม่เล็งเออมึงเล็งเหรอวะ โอ้เขาเข้าออกเลยได้ครับอ่ะถ้าฝั่งไหนมี Barrett สักกระบอกนี้ไล่เก็บเป็นบรรลัย โอ้ยปั๊มปืนอะปั๊มปืนอะเคยเห็นป่ะปั๊มปืน เห็นอยู่เห็นอยู่ ห้องที่จ้า พีเอจีวัน อืมมาเบื่อตอนตายตอนเกิดไม่นะเบื่อนะเบื่ออืมไม่มีจะพูดอืมอึดเหรอมึงอดเหรอ อัด เจอเจอผมไปเป็นไงโอ้โห อะไรฮะ เออเออยิงไม่โดนยิงไม่โดนเหรอ ยิงไม่โดนนัดเดียวชะตาคุณก็ขาดแล้วนะเพราะอะไรเพราะชะตาโดนกันไกลโอ้ โอ้โหดูดูท่าตายไหม รับสบายจังนะ แน่แน่อ่ะติดเลยวะ จ๊ะเอ๋ อาจ๊ะเอ๋โดนนะโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ อาจ๊ะเอ๋ อาจ๊ะเอ๋โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บผมมาเจ็บ อ้าโอ้ยเจ็บ แม่งหลังหักเลยโหดร้ายแล้วผมโหดร้ายแล้วอืม บอกแล้วบอกตั้งแต่คลิปมีดนะไม่ต้องรับคนเข้าแขนไม่รับคนเข้าแขนด่วน อย่าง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 ด่วนเลยอะไม่รับคนเข้าแขนอย่างด่วนเลยเราเล่นไม่ใช่ไม่รับไม่รับครับ อ้าพ่อแม่ ยิงไอ้เหี้ยยิงไม่โดนถัดไหลเขาก่อนไม่โดนโอ้โห คลิปไปแล้วก็แพ้วะ คลิปนี้ก็แพ้อีกโอ้โหผมได้นักแพ้คนเดียว นักแพ้เมื่อกี้มึงยิงกูใช่ไหมไม่ใช่มั้ง กับบานเกือบแยกกับบานเกือบแยกรอรอรอ ตายบอกให้ให้รอไม่ฟัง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  ไม่ไม่ฟัง โอ้โหวะ ใครเอาสามบ้างสามบ้างอ๋อสามบ้างฝั่งนู้นนะสามบ้างทำไมครับสามบ้างทำไมครับโหสามสามบ้างลอยแบบ โหสามเพชรไม่เห็นใครบอกเลย ปิ้วอ่ะไม่โดน โอ้อะไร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 มึงฮะ อะไรฮะเอ้ยไม่ตายโอ้โหพ่อมึงเลยกูใส่หัวกระสุนให้ นี่ใส่หัวกระสุนไม่ใช่ อ่า ปืนนะนะอ่าใครด่ากาก ไม่ใช่เนี่ยสัตว์เปล่าโปเปล่าเปล่าเปล่าโปใครใครโปเปล่า อืม อืม อืมอืมอืมยิงไม่เคยยิงไม่เคยโดนเลยอืม อืม อืมอืม อืมกูยิงไม่เคยโดนผมไม่ได้ไหม ไหนเด็ก โปอะไร ปาโปผมไม่ได้โป มึงกูถ่ายคลิปนี่กูจะโปได้ไงฮะ อืมอืมอืม อันนี้อ้า อืมดำดำดำ มึงมึงเอาอะไรมึงอะไรมึง มึงเอาโปมึงก็เลือดเยอะ อ่าไอ้เหี้ยอยากเล่นมีดเหรอ เงื้อแป๊บตกเลยอือหือ พี่บีนี่ผมชอบอย่างหนึ่งไอ้ตัวผู้หญิงอะมันมันมันเจิดมากเลย มีดมีดมึงมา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 มึง มึงนี่นะแฟงเบด นี่ฝรั่งเบดดูไรฝัดอือหือ อ่าพี่เออเขาบอกไม่ให้การมีการซื้อขายเออ ตัวคน ไปไหน ไปไหน อยากเล่นมีดไม่ใช่เหรอ โดนฟันตีนขาด อย่างเยอะเลย อ้าบาเลตเสือก ผมคนอะไรที่เออจับประตูได้แต่ยิงไม่ได้นะ แน่แน่แน่อีไปแล้วมึงไม่ใช่ sniper อีอีอะไรมึง Barrett เหรอ Barrett เหรอ Barrett มึงเก็บมาสิมึงเก็บ Barrett มันไม่เคยโดนวะอ้าจุนน่ะ อืมแต่จบไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปก็จบแล้วไม่กลัวต่อนานนะเดี๋ยวไปอัพเลย อัพได้ลงวันนี้แหละนะ เมื่อกี้เดี๋ยวข่าวว่ากระสุนกูเท่านั้นเลยนะ อันแน่ อันแน่ไม่ใช่แดกกูล็อกเข้าดากละ เออไอ้เหี้ยผมผมได้พูดผิด อะไร แน่ที่เห็นอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกูเล็งก่อนซองก่อนซองอ่าไม่มีไปไหนละ โอ้ ลงแล้วลงเออมาแล้วมาแต่ไกลเลย Barrett เหรอ Barrett เหรอไม่ใช่ปะ อือหือโอ้โหมันมาเป็นสเต็ป สะอะไรสามเพชรกูเหรอ มีสองคนไม่ใช่กูแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ ไม่ใช่นั่นนี่หว่า อีคิวนะตะคิวหมู มึงฆ่าโคตรเก่งเลย โอเคครับจบแล้ว เด็กดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กดีทุกคนนะฮะตอนเล่นพีบีเสร็จก็ต้องซ่อมปืนไว้ฮะไม่ซ่อมเดี๋ยวมันจะอยู่ไม่ได้นะเดี๋ยวตังค์ไม่มีใช้ไม่ใช่หรอก มันจะมาไม่ไม่ต้องไม่ต้องมาถามนะเขาขอพี่ขอเขาแค่ได้ไหมน้องขอแค่ได้ไหม ไม่ต้องมาถามนะฮะไม่ต้องมาไม่ต้องมาแลกด้วยไม่ต้องมาแลกด้วยนะไม่ต้องมาแลกด้วยนะนี่เสียงหล่อไม่ต้องแลกด้วยนะ นะต้องมาแลกนะบาย ต้องมาแลกต้องมาซื้อไม่ต้องมาทำส้นตีนอะไรกับกูไม่ต้องยุ่งเลยมาทักก็พอแล้วมาทักทายพอแล้วอ่ะแล้วก็ก่อนที่จบก็ขอฝากนะฮะ subscribe ไลค์แชร์ฮะแล้วก็คอมเมนต์ก็ดีด้วยไม่เป็นไรหรอกนะ นะคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะโอ้ยเจ็บคอบ๊ายบายไปแล้ว